สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านาถได้มาอยู่ที่ตลาดนัด หน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตคลองหนึ่งนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ป้านาถมา ขายอยู่ที่ <coughs> ตลาดนัดสิริทรัพย์นะคะ ตลาดนัดสิริทรัพย์ หน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์นะคะ รังสิตคลองหนึ่งค่ะป้านาถอัปเดตหน้าร้านให้ชมกันนะคะ ภาพที่เห็นนี่คือเป็นภาพที่ป้านาถแจกฟรีนะคะ ท่านที่เอ่อแอดไลน์มาส่งที่อยู่มานะคะป้านาถส่งให้แล้วนะคะป้านาถคิดว่าป้านาถส่งให้หมดเลยนะคะ ที่ส่งมาขอเอ่อท่านที่ยังไม่ได้ส่งมาส่งมานะคะป้านาถยังพอมีแบ่งปันให้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สมนาคุณท่านที่กดไลค์กดติดตามให้ป้านาถนะคะป้านาถไม่มีอะไรมอบให้นอกจาก เอ่อภาพ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมเหรียญนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ จากป้านาถนะคะ ตอบแทนพระคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านาถนะคะ ท่านที่ยังไม่ได้ส่งมาส่งมาเลยนะคะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ รายละเอียดให้ชัดเจนนะคะที่อยู่ และท่านที่ส่งมาแล้วยังไม่ได้รับทักมาใหม่เลยนะคะ ถ้าป้านาถมาเดี๋ยวป้านาถส่งให้ใหม่ค่ะ ส่งให้ป้านาถจะเช็คใหม่นะคะ บางทีป้านาถอาจจะตกหล่นนะคะ หรือไม่ท่านที่ บางท่านส่งมาแล้วยังไม่ได้รับ เช็คดูนิดนึงว่าที่อยู่ชัดเจนไหมบางครั้งที่อยู่ไม่ชัดเจนนะคะ ส่งแล้วทางเคอรี่เขา พิมพ์เขาคีย์ให้ไม่ได้อะค่ะ ที่อยู่ไม่ชัดเจน หรือหรือบางท่านที่ไม่เล่นไลน์ ก็เอ่อพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี่เลยได้นะคะ พิมพ์ชื่อที่อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าถ้าไม่เล่นไลน์หรือไม่ก็ให้ลูกหลาน add ให้ก็ได้ค่ะ ให้ลูกหลาน add ไลน์ให้นะคะ ส่งที่อยู่มาค่ะป้านาถยินดีให้ทุกท่านนะคะ ให้ลูกหลานทำให้นะคะ หลายท่านนะคะคือดูอย่างเดียวดู YouTube แต่ เอ่อจะพิมพ์ที่อยู่คืออยากได้แต่พิมพ์ไม่เป็นนะคะ พิมพ์ที่อยู่ไม่เป็น วันนี้มาคุยกันเรื่องเหรียญหลอดดีกว่าเห็นป้านาเห็นเหรียญหลอด เห็นเหรียญหลอดกองอยู่ตรงนั้นเยอะๆเห็นเหรียญหลอดกองเยอะๆป้านาจะจะให้ชมเหรียญหลอดดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญหลอดของป้านาถนะคะเหรียญหลอดร้านป้านาถเหรียญหลอดนี่เขาจะมี ส่วนมากนะคะถ้าเป็นเหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี นะคะจะเป็นเหรียญผลิตจากต่างประเทศนะคะ ผลิตผลิตจากต่างประเทศเขาจะแพ็คเป็นหลอดค่ะ แพ็คเป็นหลอดนะคะเป็นแพ็คมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เหรียญเหรียญกระสาบหนึ่งบาทจำนวนห้าสิบเหรียญค่ะห้าสิบบาทค่ะ สำนักกระสาบกรมธนารักษ์นะคะ อย่างนี้คือคือสิบหลอดค่ะ อย่างนี้นะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ ซีลถุงพลาสติกหนาค่ะ แพ็คหนึ่งเอสิบหลอด อย่างเป็นหลอดหลอดป้านาก็มีแบ่ง มีแบ่งปันนะคะ อย่างเงี้ยค่ะหนึ่งหลอด หนึ่งหลอด หนึ่งหลอดที่สามร้อยค่ะป้านาจำหน่ายอยู่ที่สามร้อยนะคะหนึ่งหลอด อันนี้ปีปีสี่เก้าค่ะ ปีพศ ปีพศสองห้าสี่เก้านะคะ สองห้าสี่เก้านี่เป็นพระเศียรเล็กค่ะ เนี่ยค่ะสองห้าสี่เก้าพระเศียรเล็กนะคะ สองห้าสี่เก้า สองห้าสี่เก้าพระเศียรเล็กค่ะ ถ้าเป็นหลอดนี้นะคะหนึ่งหลอดคือสามร้อยบาท และถ้าเป็นแพ็คอย่างนี้นะคะ แพ็คสิบหลอด เนี่ยค่ะ แพ็คสิบหลอดนะคะสองพันห้าค่ะ ประหยัดไปห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็หนึ่งบาทปี ปีห้าแปดค่ะ ปีห้าแปดนี่เป็นเศียรโตแล้วนะคะ อันนี้ก้อยๆมองไม่เห็นเศียร อันนี้ค่ะ เนี่ย ปีห้าแปด ค่ะ ปีห้าแปดพระเศียรโตนะคะ จะมีเหรียญหลอดนะคะ เหรียญหลอดนี่คือผลิตจากต่างประเทศนะคะ เก็บเหรียญหลอดนี่คือหลอดเขาจะไม่กระทบกันนะคะ ผิวหลอดผิวเหรียญจะไม่เสียนะคะ น่าเก็บอย่างยิ่งเลยค่ะ น่าเก็บมากค่ะเหรียญหลอด เพราะขอบเขาจะไม่กระทบกัน อันนี้ปี ปีห้าสองค่ะ ก็มีหลายปีอยู่ค่ะป้านาไม่ได้เรียงปีไว้ อันนี้ปีห้าสอง นะคะ แล้วเหรียญ เหรียญหลอดนะคะ จะมี จะมีอ่าอันนี้หลอดสิบบาทนะคะ หลอดสิบบาท ปี ห้าศูนย์ค่ะ หลอดสิบบาทปีห้าศูนย์หลอดห้าบาทปี ปีห้าเจ็ด ค่ะ หลอดห้าบาทปีห้าเจ็ด สิบบาทปีห้าศูนย์ ป้านาไม่ได้ครบไม่มีทุกปีแล้วค่ะอ่ามีโอกาสได้ปีไหนป้านาก็เก็บ อันนี้ห้าแปด แล้วก็สองบาทนะคะสองบาท สองบาทปีสี่แปด สองบาทปีสี่เก้า สองบาทสี่แปดสองบาทสี่เก้าสองบาทห้าศูนย์ สองบาทห้าศูนย์เนี่ยค่ะ หลอดสีเขาจะไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะ สี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์ค่ะ ห้าศูนย์นี่หลอดสีหลอดเขาจะไม่เหมือนแล้วห้าศูนย์นี่จะหายากค่ะ หลอดหายากมากค่ะ ปีห้าศูนย์แล้วแล้วเหรียญหลอดนะคะเอ่อหลายท่านป้านาถเคยเห็นดราม่าในเฟซนะคะว่าซื้อเหรียญหลอดมาแล้วเจอยัดไส้เหรียญเก่า เห็นต่อว่ากันเยอะแยะจริงๆแล้วไม่ใช่ยัดไส้นะคะเหรียญหลอดไม่ใช่จะเป็นเหรียญใหม่เสมอไปนะคะอย่างเงี้ยค่ะ หลอดอันนี้นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เนี่ยค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทย คือคืออันนี้นะคะธนาคารเขาเอามาแพ็คใหม่นะคะ เขาแพ็คเพื่อที่จะเอาออกใช้เพื่อสะดวกในการใช้จ่ายอะค่ะเขาจะมีเครื่องแพ็คสมัยก่อนเขาจะมีเครื่องเครื่องเครื่องม้วนค่ะเครื่องม้วนเป็นแพ็คค่ะเนี่ยค่ะของธนาคารแห่งประเทศไทยเหรียญบาทรุ่นนี้คือนะคะเอ่อเหรียญจะเท่ากันสามรุ่นนะคะมีวัดมีหงส์ มีครุฑค่ะจะเท่ากันเนี่ยค่ะอย่างตัวอย่างเช่นเหรียญนี้นะคะด้านฝั่งนี้จะเป็นหลังวัดค่ะพอกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะจะเป็นครุฑ ค่ะแต่ก็ไม่ไม่ใช่เหรียญใหม่นะคะเป็นเหรียญผ่านใช้ค่ะเหรียญเก่าค่ะเนี่ยค่ะ เหรียญผ่านใช้ค่ะเก่าบางท่านอาจจะเจอเหรียญหน้าข้างหน้านี้ใหม่ก็เข้าใจว่าเป็นเหรียญใหม่แต่จริงๆไม่ใช่นะคะเป็นเหรียญผ่านใช้เขามาแพ็คใหม่เพื่อสะดวกในการใช้จ่ายอะค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญบาทรุ่นใหญ่และเหรียญบาทรุ่นเล็กก็จะมีแพ็คนะคะรุ่นนี้ อันนี้แพ็คโดย สำนักบริหารเงินตรากรมธนารักษ์ค่ะ บริหารเงินตรานี่เขาไม่ใช่เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นที่ผลิตเหรียญนะคะเป็น เป็นที่ จ่ายแลกเหรียญนะคะจ่ายแลกเหรียญเพราะฉะนั้นเขาจะมีเหรียญหมุนเวียนที่เอามาแลกคืนนะคะเหรียญที่ผ่านใช้แล้วนำมาแลกคืนเขาก็จะ เอามาแพ็คใหม่เพื่อเพื่อสะดวกในการแลกออกไปใช้อะค่ะเขาก็จะจะจะแพ็คใหม่แบบนี้นะคะเป็นเหรียญผ่านใช้นะคะ เหรียญผ่านใช้เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นเก่าแล้วค่ะเหรียญเหรียญเล็กตัวหนา ด้านนี้จะเป็นพศสี่หนึ่งแต่ข้างในนี้จะไม่ใช่สี่หนึ่งทั้งหมดนะคะจะมีคละจะมีรวมพศอะค่ะรวมกันหมดนะคะอันนี้เป็นของบตค่ะตึกของบริหารเงินตราแพ็คใหม่นะคะแล้วก็จะมี ที โอ เอ ค่ะ ที โอ เอ ตอนนั้นที่โทรศัพท์หยอดเหรียญนะคะ โทรศัพท์หยอดเหรียญนะคะเขา ก็เอาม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 าแพ็คใหม่เป็นหลอดเพื่อ สะดวกในการนำออกไปใช้ใหม่อะค่ะเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนจะชื่อบริษัทนี้นะคะ
ไม่เร็วไปละมั้ง
เนี่ยค่ะ
หล่นเมื่อวานนี่ไงเนี่ย
ที โอ เอ ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวนี้จะเป็นเปลี่ยนเป็นอะไรต่ออะไรไปหมดละนะคะ เป็นบริษัทเอกชนซะเยอะๆค่ะ อันนี้จะเป็นผ่านใช้ทั้งหมดเลยนะคะเหรียญ แล้วจะมีอีกหลายหลายหน่วยงานค่ะที่เอามาแพ็ค เอามาแพ็คหลอดใหม่นะคะ เน้นเลยนะคะว่าเหรียญนี้คือไม่ใช่เหรียญใหม่นะคะ เป็นเหรียญผ่านใช้เอามาแพ็คเพื่อที่จะสะดวกในการนำออกใช้ใหม่ค่ะ ถ้าเป็นเหรียญเหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี นะคะ ส่วนมากจะเป็นผลิตจากต่างประเทศค่ะ แพ็คหลอดเข้ามา เหรียญหลอดเนี่ยนะคะ แล้วเอ่อเหรียญหลอดอันนี้ของป้านาถนี่คือหลอดใหม่นะคะ หลอดใหม่แต่หลอดเขาแตกค่ะ กระดาษเขาเปื่อยหมดแล้วเนี่ยค่ะ เหรียญหลอดเขาน่าเก็บตรงที่เขาจะไม่เสียขอบจะไม่กระทบกันนะคะ ขอบจะไม่กระทบกันหน้าเหรียญก็จะไม่เสียเนี่ยค่ะ อันนี้ขนาดแตกออกจากหลอดนะคะ สวยวิ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แตกออกจากหลอดนะคะ สวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยกระทบเลยค่ะ ไม่มีไม่มีไม่มีรอยเสียดสีกันนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดกระดาษเปื่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กระดาษเปื่อยขาดค่ะ ปีห้าแปดค่ะ ยังสวยเลยนะคะ สวยวิ่งขอบไม่มีไม่มีรอยกระทบเลยแม้แต่น้อยเดียวค่ะ สวยมากค่ะ
ได้นะคนห้าไอ้แม่ห้าก็สี่ ใช่ไหม ใช่ไหมเออเนี่ยคนห้า
สำหรับคลิปนี้ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์ให้ป้านาถกดติดตามป้านาถป้านาถขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
รับมาเครื่องสี่ร้อยได้มาเครื่องสองร้อย